ทุกคนวันนี้เป็นการกินยาเม็ดครั้งแรกของหนู แล้วยานี้ หนูอ่ะตอนแรกหนูมีอาการแบบว่าแบบเหมือนปวดหูใช่ไหมเหมือนแต่ว่าในโพรงหูมันบวมๆใช่ไหมแล้วแม่พ่อกับแม่ก็เลยพาไปหาหมอหมอก็บอกว่าหูหนูอักเสบเพราะว่าว่ายน้ำแล้วน้ำมันเข้าหูแล้วหูหนูแห้ง วันนี้จะมาสาธิตวิธีการกินยาเม็ดครั้งแรกของหนูนะ นี่คือยาเม็ดของหนู นี่คือยาเม็ด แล้วก็เดี๋ยวต้องเตรียมน้ำ
แม่หาให้กี่แท่ง
แล้วแม่ของหนูนะ เขาก็หั่นยาให้หนูเป็น4อัน หนูกินไปแล้ว2อัน แล้วก็เหลืออีกอันนึง เอ้ย เหลืออีก2อันอยู่ข้างในนี้ เดี๋ยวจะกินให้ดูอันนึงนะ
เป็นกำลังใจให้หนู
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ต้องสวดมนต์ก่อนกินนะทุกคน
ถ้ากินรอดต้องดีใจด้วย
กินได้แล้วหมดไปแล้วอีกหนึ่ง ขม
ปาดเหงื่อกันเลยเดียว
ร้อนด้วยขมด้วย
เอามาให้ปู่ เหลือกี่อัน เหลือกี่อัน
เหลืออีกหนึ่งอัน เหนื่อย
หมดแล้ว <laughs> เหนื่อยด้วย หมดแล้วเหรอ
ยังเหลือหนึ่ง
เนี่ยมีกำลังใจอยู่
แม่ให้กิน2อัน อีกอันสุดท้าย
สี่ชิ้นน่ะฉันกินหมดแล้วน่ะ
แต่คลิปเป็น part 2นะ
ทำไมอ่ะ
โอเค ต่อไปเรามาทำกันต่อ อันนี้เป็น part 2สำหรับยาของหนู
ดีใจให้เหมือนครั้งแรกเลยนะ
ชิ้นสุดท้าย
เตะบอลเข้าโกล
สวดมนต์แบบ
สวดมนต์ด้วย
เหนื่อยอะ ลุ้นจนเหนื่อยเลยอะ เข้าไปแล้ว
ดีใจดีใจอะ
เข้าไปแล้ว หมดแล้ว
ไปก่อนนะทุกคน
หมดแล้วพักว่ามี10 ชิ้นกินหมดแล้ว ดีนะสวดมนต์ก่อนกิน
ขนาดนั้นเลย เอาไปไปไป
กินยาตอน9 ขวบเป็นครั้งแรกนะ
อืม มีอะไรจะพูดอีกไหม
ขม
มาก
เลยจ้า
โอเค บาย